มาถึงเวลากินแล้วจ้าตอนนี้ก็มาโลดพี่น้องปองไปเนี่ยค่ะยำวุ้นเส้นใส่ไส้กรอกเจ ใส่หมูย่อเจเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อ วุ้นเส้นสีขาวหันจนบ่เห็นว่ามันขาวแล้วแหละพี่น้อง มากินหลายแซ่บหลายแซ่บเวอร์นี่ไส้กรอกอร่อยมากทำจากหัวบุก อือหือ อร่อยแซ่บเวอร์มามามา มากินน้ำกันเด้อแซ่บหลาย อืม อืม วันนี้แม่พลอยจะถ่ายประมาณ หกนาทีเอาคลิปยาวอืมเอาคลิปยาวเห็นไหม คลิปยาว เนี่ย อันนี้เป็นหมูยอ หมูยอนี้ก็หมูยอสาหร่ายแต่ว่าทำจากหัวบุกเหมือนกัน อืม อร่อย หิวเข่าวเด้ตั้งแต่หมู่บ้านเนาะไม่ได้กินหมู่บ้านนี่ก็หิวมากก็ไปย่ำมัน สาสาหร่ายขาว สาหร่ายขาวใต้นะใต้ทะเลอ่ะที่แม่พลอยสั่งมาจากนะอร่อยมากยังเหลือแต่สามซองเอง เดี๋ยวแม่พลอยก็หมดแล้วแม่พลอยก็สั่งใหม่ เออแม่พลอยก็หากินแบบนี้แหละ ตัวเองกินเจกินมังเนาะ อืม อร่อยสุดๆอร่อยแซ่บเวอร์ อ๋อ จะว่าจังสันจังสี่ได้พี่น้อง ว่าแล้วมันคือแปลกแปลกแปลกลืมเอามะนาวใส่ฮ่าฮ่าฮ่า ขอตัวไปเอามะนาวแป๊บโอเคไหม อืมเพราะว่ากำลังได้หนึ่งนาทีอยู่ ขอตัวมะนาวก่อน อืม ตายตายตายย่ำอย่างนี้ย่ำย่ำหรือลืมลืมมะนาวเดี๋ยวแค่นั้นแหละ เอาปล่อยเอ้ย เอามะนาวก่อนเอามะนาวก่อนค่ะพี่น้อง รอแป๊บหนึ่งเด้อ เอามะนาวมาใส่ก่อนนั่นถึงจะอร่อย รอแป๊บหนึ่ง โอ้ยสร้างเปลี่ยนไปเนาะ ปล่อยเอ้ยปล่อย นอนหน่อยไปจังสี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม แบบมาแล้วมาแล้วแม่พ่อยเป็นคนนอนหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมันก็เลยลืมมะนาวแม่ ได้ครับ เอ้ยเนาะสิสิเป็นย่ำบ่เนี่ยเออนี่ เอามะนาวใส่เลย ลูกหนึ่งเลยเนาะอืดโอ้เอามะนาวใส่แล้วคือสิแซ่บแห้งแล้วบัดนี้พี่น้อง แม่พ่อยบ่ได้เว้าเด้อเว้าเล่นได้เว้าจริงๆนี่แหละแม่พ่อยน่ะ เพราะว่า นอนน้อยพักผ่อนน้อยอายุมากแล้วก็ ขี้หลงขี้ลืมไปแล้วเนี่ยบัดนี้ อย่างงั้นเขาสิเรียกว่าย่ำเนาะ บ่ใส่มะนาวหั่นนะ เออได้สามนาทีแล้วสามนาทีแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่มะนาวลูกหนึ่งนี่มันก็พอดีแล้วมั้ง เช็ดมือก่อน มือเปียกมือเปียก คักเนาะ อ้าวบัดนี้มาคนคนลองชิมเบิ่งบัดนี้ สิแซ่บแห้งแล้วบัดนี้เอามะนาวมาใส่แล้วนะแม่พลอยว่า เออสร้างเปลี่ยนไปเนาะคนเฮ้ย คนเราอายุมากขึ้นน่ะเออ ครึ่งกว่าชีวิตแล้วนะคะเพื่อนๆแม่พลอยเหลือแค่เวลายี่สิบเก้าปีนะแม่พลอยก็หมดอายุไขแล้วนะ อันนี้แม่พลอยจะพูดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ รู้วันตนเองจะหมดอายุไข ก็จะทำอะไรก็รีบทำนะ จะกินอะไรก็รีบกินนะคะ จะเที่ยวที่ไหนก็รีบเที่ยว มีแค่นี้ ถ้าเกินแปดสิบปีไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นบุญกุศลที่ว่าแม่พลอย ได้มาทำชาตินี้ นะคะ เออได้มาทำได้มาสร้างไว้ชาตินี้นะคะ ทำไมจึงจะรู้ว่าตนเองอ่ะ อีกยี่สิบเก้าปีจะหมดอายุไข อันนั้นก็แค่ คำทำนายของคุณหมอตาบอดคนหนึ่งที่อายุเก้าสิบกว่าปีนะคะ แต่แม่พลอยไปดูสองครั้งทั้งๆที่ว่าเขาไม่รู้จักแม่พลอยเลย เขา ก็มองไม่เห็นด้วยตาบอดทั้งสองข้างแล้วก็คนอายุมากแล้วประมาณนี้อ่ะฮะ โอ้ยแซ่บแห้งบัดเนี่ยชัวแซ่บเวอร์ เปรี้ยวคัก เปรี้ยวคักเปรี้ยวคักหานาทีหรอเหลือนาทีอีกนาทีหนึ่งหกนาที อืม เนี่ยคือความสุขของแม่พลอย อยากกินกินอยากเที่ยวเที่ยว อยากไปไหนก็ไป อยากนอนตื่นยามใดก็นอนตื่นอ่าอันนี้ก็นอนตื่นเที่ยงบ่ายโมงพุ่น แซ่บหลายแซ่บหลาย นะ เพื่อนๆอ่ะ แต่แม่พลอยเนี่ยก็กินมื้อเดียวนะเพื่อนๆกินมื้อเดียวแต่ตอนไหนก็ได้ประมาณนี้ส่วนมากจะไม่กินตอนเช้าเนาะตอนเช้าแม่พลอยมันไม่ตื่นอยู่แล้วนะคะ เช่นตื่นมาเที่ยงหรือบ่ายโมงหรือว่า อ่ามื้อนี้ตื่นเช้าอยู่ได้แต่รับไปไหมเพราะว่าแม่หันโทรมา แม่โทรมานะคะก็เรื่องที่จะซื้อน้ำส้ม อ่าชานมกาแฟน้ำ อ่า ฝรั่ง ประมาณนี้แหละแม่โทรมาก็เลยตื่นมา ทำหน้าที่หันแล้วเราก็กัดนอนคือเก่าหันนะพี่น้องเอ้ยจะประมาณนี้นะคะตอนเช้าก็จะทานกาแฟแล้วก็ตอนถ้าหิวจริงๆแล้วจึงจะมาทำแบบนี้กินนะคะ โอเคค่ะหกนาทีแล้วนะคะเจอกันนะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้าทานให้มีความสุขนะคะบอกตัวเองบอกตัวเอง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมาทานกับแม่พลอยกันแล้วกันนะคะ ใครไม่ยอเราใครไม่ชมเรา ก็อย่างตัวเราชมตัวเราอันนี้เป็นดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้ะ